ในหัวข้อถัดไปก็จะเป็นการติดตั้งตัวโปรแกรม WordPress นะครับลงบนเครื่อง localhost หรือว่าบนเครื่องของเรา นะครับตอนนี้ก็ให้ทุกคนนะครับเข้าไปที่ เว็บไซต์นะครับ wordpress.org นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเขาก็จะบอกว่าการอัปเดตของตัว WordPress เนี่ย มีอะไรบ้างในปัจจุบันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับในส่วนของการดีไซน์การสร้างส่วนเสริมต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดาวน์โหลดกันก็คือตัวให้คลิกที่ Discover WordPress 6.6 นะครับ เมื่อกด มาที่หน้านี้แล้วก็ให้กดที่ดาวน์โหลด WordPress 6.6 นะครับเวอร์ชันที่เราจะทำการดาวน์โหลดนะครับ ก่อนการดาวน์โหลดนะครับตัว WordPress เนี่ยเขาก็บอกว่า recommend ก็คือความต้องการนะครับก็คือ PHP 7.4 หรือสูงกว่านะครับแล้วก็ใช้ MySQL เวอร์ชัน8 หรือว่า MariaDB เวอร์ชัน10.5 ขึ้นไปถึงจะดีนะครับตรงนี้นะครับ เมื่อเรากด ดาวน์โหลดครับก็ ตัวคอมพิวเตอร์ของท่านก็จะ ทำการให้ไปเลือกเซฟนะครับหรือว่าบางท่านก็อาจจะให้ไป ดาวน์โหลดเลยนะครับทีนี้ผมจะไปเลือกเซฟที่หน้าเดสก์ท็อปก่อน หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะปรากฏตัว โฟลเดอร์ที่จะต้องเข้าไปนะครับ มันจะมี pop-up ขึ้นมานะครับให้เราไปที่กดที่เป็นรูป Show in Folder นะครับเราก็จะ ไปที่ที่โฟลเดอร์ของเราเซฟไว้ในที่นี้จะอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะย่อหน้าจอลงนะครับ แล้วก็จะไปดูที่หน้าเดสก์ท็อปของเรา นะครับว่ามีไฟล์ตัว WordPress เวอร์ชัน 6.6.2 หรือเปล่านะครับทีนี้หลังจากขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะต้องนำตัว WordPress ตัวนี้ไปไว้ตัวที่ตัวโปรแกรมที่เราติดตั้งก่อนหน้าก็คือ Wampserver นะครับให้เราทำการกด Copy ก็ได้ครับ Ctrl C หรือว่าคลิกขวา Copy ก็ได้ นะครับแล้วก็ไปที่ This PC ไปที่ Drive C นะครับแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ WAMP 64 แล้วก็ไปที่ www ครับ ไฟล์โปรเจกต์ของเราที่เราจะทำเว็บนะครับในส่วนของตัว localhost หรือว่าเครื่องของเราเนี่ยจะต้องอยู่ที่ Drive C แล้วก็โฟลเดอร์ WAMP 64 นะครับแล้วก็ www นะครับให้เราทำการ paste นะครับ Ctrl V ก็ได้หรือว่าทำการ paste ก็ได้นะครับตัวนี้ไฟล์ของตัว WordPress ก็จะมาอยู่ที่โฟลเดอร์นี้แล้วนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น .zip ฉะนั้นคือเราจะต้องแตกไฟล์ออกมาก่อนนะครับอันนี้ผมใช้โปรแกรม WinRAR นะครับมันก็เลยจะต้องมันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นเหมือนเป็นตัว บีบอัดตัวหนังสือนะครับทีนี้เราสามารถที่จะแตกไฟล์คือ extract here ได้เลย นะครับ เบื้องต้นโฟลเดอร์ที่เรา extract ออกมานะครับ จะชื่อว่าโฟลเดอร์ WordPress นะครับ ฉะนั้นคือเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์สักนิดหนึ่งนะครับ เป็น ชื่อไฟล์โปรเจกต์ของเราก็จะเป็น WP1 แล้วกัน เพื่อให้เราเข้าใจง่ายๆนะครับ โอเค หลังจากที่เรา เปลี่ยนชื่อไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลองเข้ามาดูตัวที่โฟลเดอร์ของตัว WordPress มีอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมแนะนำว่าให้เราลบตัวไฟล์ที่ชื่อว่า license.txt แล้วก็ readme.txt นะครับ เพื่อ ไฟล์นี้เผื่อว่าในอนาคตเราทำเว็บไซต์เราจะยังมีไฟล์ตัวนี้อยู่เผื่อคนเข้ามาดูนะครับว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไรมี license อะไรนะครับอันนี้เป็นการเกริ่นคร่าวๆ หลังจากที่เราได้ ติดตั้งตัวโฟลเดอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้างระบบฐานข้อมูลกันขึ้นมานะครับ ในตอนนี้เดี๋ยวผมจะรันตัว Wampserver นะครับ เพื่อที่จะจำลองเป็นเว็บโฮสติ้งนะครับผม ตอนนี้ service ขึ้นมานะครับ ตัวสีเขียวๆตรงนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปในส่วนของตัว localhost กัน ลองพิมพ์ localhost นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการ เป็นหน้าจอ dashboard ของตัวเว็บโปรแกรม Wampserver นะครับ ว่าเราได้ใช้ เซิร์ฟเวอร์ในส่วนของเวอร์ชันอะไรนะครับ ตอนนี้เราใช้เวอร์ชันของ Apache 2.4.59 นะครับ PHP เวอร์ชัน8.3.0.3 นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เราจะต้องเข้าไปในส่วนของการสร้างฐานข้อมูลเพื่อที่จะให้เว็บมันสามารถทำงานได้ นะครับ เราจะทำผ่านตัว PHP MyAdmin นะครับ ก็เป็น เหมือนเป็นหน้าที่เอาไว้จัดการระบบฐานข้อมูลนะครับ ในเบื้องต้นที่เราเข้ามาหน้าแรกนะครับ ตัวระบบ Wampserver หรือว่า PHP MyAdmin เนี่ยจะตั้ง user ของเราเนี่ยให้เป็น user สูงสุดนะครับ แล้วก็ password จะไม่มีนะครับ แล้วก็ Server Choice เนี่ยเราสามารถเลือกที่จะเป็น MySQL หรือ MariaDB ได้นะครับ ตรงนี้ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้เป็น MySQL นะครับ ให้เรากด Login ครับ เมื่อเรากด Login มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการสร้างฐานข้อมูลให้กด New เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ทางด้านขวามือเพื่อที่จะสร้างตัวฐานข้อมูลนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปสร้างฐานข้อมูลที่ชื่อว่า WP1 ก็ได้นะครับ WP1_db db นี้ก็คือจะให้เรารู้ว่าอ๋อตัวนี้เป็นฐานข้อมูลนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนที่เป็น UTF-8 MB4 อะไรประมาณนี้ก็ให้ทุกคนตั้งตามผมนะกัน ก็คือ UTF-8 MB4 General CI เดี๋ยวเราหา General CI ตัวนี้นะครับ จะเป็นเวอร์ชันของภาษาตรงนี้เราก็ไม่ต้อง ทราบรายละเอียดเยอะนะครับ ตรงนี้แล้วก็กด create ได้เลยครับผม หลังจากที่เราสร้างฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็ให้เปิดแถบใหม่ขึ้นมาเพื่อเดี๋ยวเราจะติดตั้งตัว WordPress กันนะครับ localhost slash folder ที่เราเพิ่งตั้งชื่อไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือ wp1 นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะติดตั้งเราจะดูตัวชื่อโฟลเดอร์เนาะที่เราติดตั้งตัวนี้ ก็คือ เดี๋ยวมันจะเรียกผ่านตัวโฟลเดอร์นี้นะครับในการทำการติดตั้งตัวระบบเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวเราทำการกด enter เลย ปึ้ง ในส่วนของการตั้งค่าระบบนะครับ พื้นฐานก็จะมีหลายภาษาให้เราเลือกเลยแล้วกันนะครับ ทีนี้เนี่ยจริงๆก็จะมีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับ แต่ในคลาสเรียนของผมเนี่ยก็ จะเป็น ขอเลือกใช้เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ โอเค ในส่วนขั้นตอนนี้เขาก็จะถามเรื่องของฐานข้อมูลนะครับ ว่ามีฐานข้อมูลชื่ออะไรบ้าง username password นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มติดตั้งกันเลย let's go ครับ ฐานข้อมูลชื่อว่าอะไร ฐานข้อมูลก็คือตัวที่เราตั้งชื่อไว้เมื่อสักครู่นี้ก็คือ wp1_db เดี๋ยวเราก็พิมพ์มาไปพิมพ์เลยครับ wp1_db นะครับ username ก็จะเป็น user เดียวกับที่เราล็อกอินตอนเข้า php myadmin นั่นเองนะครับ ก็คือ root นะครับ แล้วก็ password ไม่มีนะครับ ส่วน database host ก็จะเป็น local host อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนการตั้งค่านะครับ แล้วก็ในส่วน table prefix ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนข้างหน้าได้เนาะ เพราะว่า มันจะเป็นเรื่องของความ security ทีนี้ท่านั้นคือเราอาจจะตั้งเป็นอะไรก็ได้สัก 3-4 ตัวเพื่อให้ ไม่เหมือนกับตัว default นะครับอาจจะเป็น PJ ย่อมาจากโปรเจกต์ก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็กด submit เลยครับ แล้วก็ทำการกด run install ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของข้อมูล information ของเว็บไซต์ของเรานะครับ ว่ามีชื่อว่าอะไร title ตรงนี้ก็จะเป็น ถ้าเราใช้ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นตัวอย่างแล้วกัน อย่างเช่นเว็บเราเป็นเว็บ หน่วยงานเว็บองค์กรเนาะผมก็อาจจะเป็น CCSC CCSA ก็ได้นะครับ แล้วก็การตั้งชื่อ username ในการเข้าใช้ระบบนะครับ ก็ข้อห้ามก็คือห้ามตั้งเป็นชื่อ อะไรก็แล้วแต่ที่ตามด้วย admin นะครับ เพราะว่ามันจะ สามารถคาดเดาได้ง่ายนะครับ ทีนี้ ผมขออนุญาตปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ โอเค ผมอาจจะตั้งเป็น ชื่อของเราก็ได้นะครับ ตั้งเป็น DEWPRESSION แล้วกัน โอเค DEWPRESSION นะครับ password ก็ใส่ ถ้าเราจำเราสามารถใช้ password ที่เขา generate มาให้ได้ แล้วก็มาเปลี่ยนทีหลังก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากลัวว่าจำไม่ได้ก็ให้ทุกคนเซฟไว้ใน Notepad นะครับ ผมก็ไปที่ช่องนี้แล้วก็โน้ตนะครับ แล้วก็มันก็จะเลือกมา Notepad เราก็พิมพ์แล้วก็ Copy นะครับ ไปวางใส่ ในตัว Notepad แล้วก็เซฟไว้นะครับ ที่หน้า Desktop ตั้งชื่อสักหน่อยหนึ่งว่าเป็น PW ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องของเราเองก็ไม่เป็นไรนะครับ เก็บไว้ หรือว่าจะเก็บไว้ใน Google Keep หรือว่า Memory Note ในมือถือก็ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็ใส่อีเมลครับที่ เราต้องการใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็ ผมจะใช้อีเมลผมนะ S สำหรับเมลที่ใช้นะครับ ก็อาจจะเป็น อีเมลองค์กรหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นอีเมลของแอดมินเนาะ โอเคครับ ในส่วนของ Search Engine Visibility นะครับ ตรงนี้ก็คือ ถ้าเราทำในส่วนของตัวที่เป็นออนไลน์นะครับ ถ้าเราทำการติดตั้ง WordPress เสร็จแล้วก็ เราต้องการให้ Search Engine เนี่ยหรือบอทเนี่ยเข้ามาเก็บรายละเอียดเว็บไซต์เลยไหม เราก็คงจะต้องติ๊กไว้ก่อนว่าเรายังไม่ให้เขาเข้ามาเก็บนะครับ ตรงนี้ โอเค แล้วก็ทำการติดตั้งเลยครับ install WordPress เรียบร้อยครับ นี่อันนี้เขาก็บอกว่า success เรียบร้อย username ของคุณนะครับ แล้วก็เราก็ใส่ password ที่ เราเข้าไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเว็บไซต์ของเราที่เราได้ติดตั้งเมื่อสักครู่นี้ นะครับ เมื่อกี้ password ยาวเราก็ใส่ไว้ใน Notepad นะครับ Copy มาระหว่าง แล้วก็กด login เอาละครับ นี่ก็เราก็ทำการติดตั้งตัว WordPress เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวในหัวข้อถัดไปเราจะมาเรียนรู้การทำงานต่างๆ ในส่วนของแดชบอร์ดหลังบ้านกัน